มาเรือนบ่ได้บอกผู้ใดค่ะพี่น้อง ยายเฒ่าสิอยู่บ่ฮึเดี๋ยวไปเบิ่งยายเฒ่าก่อนนำหายายเฒ่าค่ะพี่น้อง
ไปปลาหมู
ว่าว่าผู้อื่นบ่
เนี่ยวันนี้ลูก
เอ้า
จะเป็นผู้อื่นเนี่ยแหละคือ
อันยายเฒ่ากับยายแม่เด้
แม่มึงไปอยู่แม่ไปไปตาพุ่นครับมันไปตาพุ่น
แต่ยายเฒ่าว่าซั่น
พูดมันไปเอาเขาออกเอาดอกหญ้าออกจากคนเดียวพุ่น
ป๊า
หาเรื่องงาเรื่อง
ไปเลือกหญ้า
ป๊าป๊ามาเอาอันนี้ก่อน
เอาหยัง เกี่ยวแล้วเมื่อเช้านี่ ไรละแปดร้อยมันว่า
จักไร
สี่ไร
เออ
มันมันว่ามีน้ำมันบ่อยาก ไอ้พอบ่น
เอาไว้ให้เฮาเอาอันไว้ใส่บาตรนำตัวนึงเอง
บ่ แล้ว เห็นไอ้มันไปใส่บาตร
ก่อนจั่งอั่นนั่น
ที่แมวกับมาแมวไปประชุมโยปต
อสมบ่
เอออสมอเนาะ อืมขาดอยู่ดอก แมวอสมอใหญ่ อืม เล็ดยังกิน
โอ้เพื่อนยายดี
เขาเดี๋ยวเอาเขาไปกินมาลูกละข้าวเจ้าก็มี
สิลวกหอยแครงซั่นบ่
ข้าวเหนียวก็ ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มีพุ่น
อุ๊ยบ่ไหวกินบ่แล้ว
เขาแล้วอยู่พุ่นหลายอยู่เด้อ ได้ได้ได้สองอุ้มตัวเกือบสามอุ้ม เหลือประมาณสาม
เดี๋ยวค่ะเก็บของกันค่ะ
เดี๋ยวไปหากันกัน
ไปหายายเฒ่า
เอาครับพี่น้อง ปิดตาก่อนนะ
มาเกี่ยวข้าวไปเซอร์ไพรส์ยายจ้ะ
อันนี้บ้านผู้ใดนี่ป๋อมแป๋ม
บ้านแม่ครู
แม่ครู
ใหญ่มานำเลานี่ล่ะ
ซี่สอนรำเหรอ
บ่อั่น
สวัสดีค่ะ
เอาอย่างคืออย่างว่าไหน กินคง ได้ละ เดี๋ยวไปให้ย้ายบ่ โอ้คือขัดขึ้นเนี่ยแต่ว่า ปวด
อ่านี่ค่ะ
อีแม่
อ่ามา
ป๊าด อิหยังคือเลือดออก
ไปไปไปมันกอดลูกแน่ๆนะกับลูกคือเก่า
ค่าเกี่ยวเขากับไอ้ไส้แบ่งกันกับยายด
เอ อี เป็นหยังลูก อืม
เดี๋ยวพี่มา
เอ้ยลูกหลาน
อ๋อ
อืม
มื้อนั้นโทรหาอั่น เทิงไห้
คือนอนนี่
มาบัดนี้ออก
ฮะ
ให้ไปเมียน
เอาออกบัดนั้นเมียน
อืม
ไว้ให้บ่ล่ะเนี่ย
แบ่งเครื่องเด้อ
เออฮะ
ฮะ
ค่าเกี่ยวเขา
ความ
อืม
ให้บ่ล่ะนี่บ่เอามาแขนคอเราเมื่อน้ำนี่
น่ะ ดีแล้วละ
บ่บ่เพิ่นให้อยู่เพิ่นสิเพิ่นแฮงบ่มีค่าเกี่ยวข้าวอยู่
แม่นบ่
เดี๋ยวก็สิได้เท่าไรก็สิแบ่งดอก
ดีแล้วลูกเอ้ยแม่ภูมิใจนำ
ค่าเกี่ยวข้าว
หาค่าเกี่ยวเขาแล้ว
เออเดี๋ยวค่อยแบ่งให้ยายดอกพอให้ก็ไม่ดีดอกพอบ่นั่นดอก
น้ำกัน
เอาแต่ค่าเกี่ยวข้าวพอ
เกี่ยวเขาพอดี
เออพอดีเลยได้ค่าเกี่ยวข้าว
เออ
อืมแฮงบ่มีอยู่
ตาเกี่ยวเขา
น่ะ
เออ
พอดีตัว
แห้งนั่นแหละเขา
ของน้ำได้บ่
ของเลยของเลยของเลย
ของน้ำได้บ่ ความภูมิใจเนาะ เอาเอานี่
ใครดู
อยู่ลำย่านแม่น่ะ โอ้ย ไม่อยากออกในกล้องจะใกล้บ้านด้วยล่ะ
โอ้ยยังก็
พูดหนึ่งแหงกำลังอ่ะดีอยู่เนี่ย
ยังไงก็
อ่ะยืดอีกกันใกล้ๆ
จะว่าว่า
เมื่อบ้านค่ะพี่น้องเกี่ยวเขาพอดี
หนึ่งหนึ่งสิมีค่าเกี่ยวเขา
ขอบคุณมามีด้วยนะคะ มาไล่มาขึ้นนี่ล่ะมาไล่
นี่ค่าเกี่ยว
แม่ดีใจ
เป็นวง
เขาแล้วนี่พอดีครับท้ายท้ายนี่ก็เป็นหนึ่งเกี่ยวเขาพวกแล้ว
ภูมิใจนำลูก
อันนี้เป็นมาลัยของ
เนี่ยเนี่ยมาทายนี่ไว้มาทายเขาเนี่ย
หม่ามี้ที่เพิ่น
อืม
ให้
เป็นมายาย
ไป
ให้กำลังใจป๋อมแป๋มเมื่อ
มาทายอยู่
แม่ก็กลัวได้
คืน
แม่น
ไป
กันล่ะ
ค่ะเลยค่าเกี่ยวเขาพอดี
นี่มาเบิ้งนี่ค่าเกี่ยวเขามือเก่า
บ่แพงดอกสี่ไร่ไร่ละแปดร้อย
โอ้ยแม่
เฮ็ดนาบ่หลายสี่ไร่ใหญ่ใหญ่
อยู่ในบ้านนั่งรับสุดแต่นั้นไม่ยังอยู่บ้าน
ก็เหลือเหลือเลยล่ะ
ไปแกะมัดหนึ่งแบ่งกันย้ายแบ่งกัน
น่ะ โทรมาเรื่อยๆอย่าสิว่าแม่อยากได้นั่นนี่แม่คิดฮอดลูก
แดงไว้ ไว้มันเป็นขวัญแน่
แบ่งดอกใบแวงดอกไว้เป็นขวัญคนละ
ขวัญจะบ้านจะเคลื่อน
ไปเป็นขวัญพา ว่าจะได้จักรูปเนี่ยนะ
ให้เพื่อนแน่เนี่ย
เดี๋ยวมาแปม
เขาทับก็มาอยู่ในบ้าน
ตายแล้วนี่
เดี๋ยวโทรศัพท์เจ้าของ
ก็ทับก็ภาพออกมาบ่
เอาตายแล้ว
แบกกัน ภูมิใจครับ
โอ้
เอ้ย
ย
ลูกผู้ใดก็บ่มีอันนั้นดอกลูกเอ้ย
มาสูนเถอะนะ
โอ้ยเดี๋ยวอีหลีรอตื่น
ลูกเจ้าคือกันตัว
โอ้ยอยากอาย
เจ้าเพิ่นก็เป็นผู้เลี้ยงกันหน่อยคือกันตัว
โอ้ยเลี้ยงกันเลี้ยงเขาไอ้ใหญ่นั่นละมันอยากอาย
ผู้
นี่
ผู้สอน
มาก
ซอยกันเลี้ยง
ร้องเพลงด้วยนี่
เออคู่เด้นี่คู่เอาคนแรกเลยนี่
ทั้งแม่ทั้งผู้ด้วยนี่
ตา
มาย้ำแม่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้มันก็เป็นมันเป็นแต่ให้ลูกนั่นนี่
ตาสิไหลตาไหล
แม่บ่เห็นแม่ก็คือฮอดนอดถู
เออ
เอาเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้นะยาย
ครูก็คือกันนั่นล่ะ
นี่ละเก็บไว้นี่ละเดี๋ยวบ่ทันแก่ดอก
เอาไปไว้โลด
มาพี่ก็ได้
เดี๋ยวให้ค่าเขาเกี่ยวเขา พอดีพอดีเลย
นั่นน่ะภูมิใจลูกเอ
คิดจังไดเนา
้
พากันเฮ็ดแล้วบ่
ย
สี่พันกว่าอะไรละแปดร้อย
กลับอยู่บ่มื้อนี้ปอมกลับอยู่บ่
พวกนี้มันหมื่นหนึ่ง
กลับอยู่บ่
กลับอยู่ซั่นบ่ลูก
ก็ได้ก็ได้ลูกเดี๋ยวก็เหลือนั่นก็
ฮะ
ให้ยาย
พากันเมื่อยบ่มื้อนี้กลับอยู่บ่
บ่จ้ะ
บ่
นอนคืนหนึ่งว่าสิท่าใส่บาตรมื้ออื่นเช้า
วางสัตว์เด้
ชวนแม่ครูไปกินข้าว
นอนที่แล้วก็ลูกละ
นอน
แล้ว อั่น ซื้อหอยแครงกับ
ฮะ
อั่น กุ้งมาสิ
เพิ่นซื้อหยังมาหลายอยู่ตัวไม่เลือดเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันพอดีพอหุงข้าวเจ้าพอดีเลย
โอ้ สิได้กินน้ำลูกสาวตัวนี้ตัวนี้ ฮะ
ฮะ
สิได้กินเบียร์น้ำลูกสาวมื้อแลงนี่ตัวนี้
กินก็ได้คือเก่าล่ะนี่
เสมอ เสมอ
สิได้กินเบียร์น้ำลูกสาวเลยมามื้อแลง
นี่แหล้วอยู่นี่ล่ะมันค่อยหุ่ง
เออมากินน้ำบ้านไม่เลิศนี่ก็ได้เนาะมานั่งนี่
อีแม่อยู่กับไผ
อยู่ผู้เดียว
ผู้เดียว
เดี๋ยวจ้ะ
อ้าวบ่
พออยู่ไส
เออ
แม่ยังว่าแม่กลางค่ำกลางคืนก็โทรแน่สูก็จำลูกสิเป็นดอก
นี่มากางเต็นท์อยู่บ้านอีแม่นี่
เออมัน
โอ้ยมาโลดมาโลด
มันนอนกับแม่เลิศนี่ก็ได้
มันกว้าง
หรือจะนอนเฮือน
สิไปหาเฮียหลังไง
นอนในบ้านเพิ่นก็ได้เพิ่นนอนอยู่ผู้เดียว
เออ
นอนก็ได้
ได้เบิดนั่นล่ะ
หยุดบ่อยากสิให้นอนเลย
เอามามื้อหนึ่งนอนกับยายพี่น้อง
เอาเอาของใส่บาตรมาด้วยนะ
เออมีมีเดี๋ยวให้ให้ยายเก็บไว้ให้ก็ไม่เลิศนะใส่บาตรมือปะปะปะมันมากกว่าละ
อีหยัง
ขนมมัน
แม่ก็
หวาน
โอ้ยบ่หาไว้ย้ำย้ายโลดย้ายครับ
แม่ แม่ไปซุมื้อล่ะไปวัดน่ะ
ไปสู้มือนั่นล่ะ
เขาซื้ออิหยัง
มันพาทั้งนี้มาแม่เราก็ไปทั้งมือสู้มือนั่นตัว
อืมเขาซื้ออิหยัง
จักมันเป็นลูกเอ้ย เฒ่ามาแล้วเป็นไปทั่วน่ะลางเทื่อก็เมื่อยมุดๆเข้าโอ๊ย
โอ้ยเฒ่ามาแล้วเป็นไปทั่วนั่นล่ะปอมเอ้ยเห็นบ่คือแต่เป็นเด็กน้อย
เท่ามันก็ต้องถึงธรรมดาแล้ว
แต่เด็กน้อยก็เป็น แต่เด็กน้อยก็เป็น
เฒ่ามาก็สามมือดีสี่มือให้ไปซะ ตามประสาผู้เฒ่า
ป๊าดเพิ่นหยังก็หลายอยู่เดะเนาะ
ย่างไปก็โอ
บักหลาบักหญ้าเคิงพู้นแห
๊ ย
เอาถือไว้นะที่แป๊กของให้เป็นเจ้าของ
ล้ว เอ้า อีพ่อให้หลาถ่ายให้ก็ส่งให้กันซั้นตั่ว
อยากติดตั้งเพิ่น
เพิ่นอยากถ่ายกับมาลัย พ่อใหญ่ภาพบ่เคยได้ไป อั่น เบิ่งหมอลำจักเทื่อ
อืม
เข้าเรียน
บ่ได้ไปละเดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ดอกพายายไปเบิ่งอยู่
มีงานยโสบ่รึเรา ปาติ้ว มีงานปาติ้วอยู่
คันลูกไปแม่ก็ไปได้เบิดนั่นล่ะย้านเป็นวินเป็นเวียน
เอาพี่น้องเทื่อมื้อแลงบ่ดึกก็ แต่สิไลฟ์สดบรรยากาศกินข้าว
ถ่ายรูปน้ำกันเนี่ย
ให้เบิ่งครับ
ป๊าด คุณยายทองดีมาแล้วตั่วนั่น ไปใส่ไปใส่ซาเล้งติ
มาและบ่ ได้ดีมาและบ่ไปเราไปประชุมอสม
นี่แหละค่ะพี่น้องคะคุณยายทองดี
พอดีละพอดีละพระเต็ม
อสมที่อยู่ในคลิป
พอดีละใจถ่ายรูปกับแม่กับแม่มึง เอาถ่ายพอ เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปกับแม่มึง
รหัสหยังนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ย จักสิตั้งเฮ็ดหยังเนาะ
กวดง่ายบ่เจ้าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขาแม่มึงก่อน
ไปไป
กวดง่ายบ่
บ่ต้องเอานี่ออกเนาะ
เออเออแต่ว่ามันบ่เกี่ยงนั่นล่ะได้ข้าวเดียว
บ่เกี่ยงแล้วมันอยู่ใต้ก็มีเนาะ
มันอยู่ใต้ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาก่อน
ว่าเอาแต่มอนอยู่เทิงก็แม่ก็
แม่น นี่มันได้แต่ซุ่มอยู่เทิงมัน
เออมอนอยู่เทิงซะก่อนเนาะเสขึ้นก็
นั่นนะก็ถือให้ทายนะกันคอยนี่แหละ
แทนน้ำแน่
ป๊าด คุณยายทองดีกีป๊าดไปใส่พ่วงมาเลิศตัวล่ะ
ใจตัวพอมาผมมาถ่ายรูปคอยตรง
เร็วๆ มันมีปลาขอนมาอยู่หน้าเฮา
มึงเจ้าแม่
มันเบิดเลย
ไว้
มาเขาลงมาถ่ายรูปน้ำข่อย
ยายเล่เนาะมาก่อนมาให้
เออนี่ล่ะก็สิถ่ายนี่
นี่ค่ะคุณยายทองดีอสมอในคลิปนะคะ
อยู่
อสมใหญ่
ทุกคนจะเห็นค่ะว่ายายทองดีมีเสื้อหลายสีเดี๋ยวสิไปรีวิวเสื้อ
เพิ่นไปเพิ่นไปประชุมมา
โอ้ยมาได้กระเป๋าเข้ามาใส่ดีดีดิ
อืมมันบ่มีแนวใส่ใส่เงินล้านกัน
เอาเอาเอาถอด
ปวดเงินล้านกัน
ถอดถอดอสมออกแน่น่ะเออให้เขาเห็นป้ายอสมเนี่ยแม่อสมใหญ่
กระเป๋าไม่ยดีกระเป๋าแท้เด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นกระเป๋าปลอมเด้อ
เอากับกับ
เอ็นไว้ของแท้เด้อนี่
กับกระเป๋าแท้ตัวนั้นเนี่ย
กระเป๋าแท้ตัวของลูกสาว
เอาเอามา
ลูกสาว
เอฟ ซีซื้อมาฝากเพิ่นเพิ่นเลยเอามาให้ยายใช้พี่น้องกระเป๋าวัยรุ่น
ดีไหมอสมใหญ่ นี่บ่ ของ
เอาสำหรับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไป